ขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายเคารพแด่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ ขออนุญาตพระเถรานุเถระ ทุกรูปกล่าวธรรมวินัย ขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย วันนี้อาตมา จะมาพูดถึงเรื่อง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว คนตามธรรมดาแล้วคุณโยม คนเรา ที่เกิดมาที่เรานั่งอยู่ที่เนี้ย ล้วนแล้วก็มาจากกรรมจริงไหม กรรมก็มีแต่เรื่องกรรมคุณโยม กรรมเนี่ยมันทำให้เราเกิดมาใช่ไหมให้เรามาเป็นมนุษย์ ให้เราได้มา สร้างบุญกุศล สร้างความดี เพราะมนุษย์เป็นภูมิที่สามารถที่จะ สร้างบารมีได้มากที่สุดจริงไหม ฉะนั้นแล้วคุณโยม คนเราบางคน เกิดมาก็ต้องมีการทำมาหากินใช่ไหม เลี้ยงชีวิต เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวต่างๆแต่บางคน ถึงกับว่าบางทีก็ต้อง ทำลายชีวิตก็มีเหมือนกันนะด้วยการหาเลี้ยงชีวิต ก็คือบางคนอาจจะถึงแบบว่ามีการฆ่า ทำร้ายหรือเขาบาดเจ็บ โดยผู้ที่อ่อนแอกว่าหรือผู้ที่ มีสิทธิ์ก็ได้ ฉะนั้นแล้วคุณโยมพอคนเราเนี่ย พอทำกรรมไปแล้วมีการฆ่าหรือทำร้ายกันปุ๊บ เพื่อหวัง สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ก็คือจุนเจือครอบครัวอย่างที่อาตมาบอกเมื่อตอนแรก ผลที่ตามมาคืออะไรคุณโยมก็คือกรรม คุณโยมจะสังเกตได้ไหม ว่า สมมติว่าชาติที่แล้วทำมาพอมาชาตินี้ปุ๊บ บางคนเกิดมาเห็นไหม มีเขาเรียกว่าอะไรนะร่างกายไม่สมประกอบใช่ไหม ทำอะไรก็นิดหน่อยก็ ไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างคุณโยม มีคนอยู่สองคนนะ เรียน มหาลัยเดียวกัน ใช่ไหมเรียนคณะเดียวกัน จบพร้อมกัน แต่พอไปทำงานนะคุณโยม มันต่างกันเลย อีกคนหนึ่งพอทำงานปุ๊บ ก็ ตำแหน่งก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนอีกคนหนึ่งปุ๊บยิ่งทำปุ๊บก็ยิ่งต่ำลงต่ำลงเงินเดือนก็ได้อยู่แค่นั้น มันเป็นเพราะอะไรคุณโยมก็เพราะกรรมนั่นแหละ เรื่องของกรรมที่เคยทำมา อย่างที่อามาบอกว่าบางทีทำมาแล้วปุ๊บ มันมาส่งผลนะคุณโยมให้เรา ไม่สำเร็จหรือทำอะไรอย่างคุณโยมเคยสังเกตบางทีไหมแบบว่าคุณโยมจะจะทำอย่างเงี้ยจะทำอะไรบางอย่าง แทนที่จะได้แต่กลับไม่ได้ มันนิดเดียวเองใช่ไหมคุณโยม นิดเดียวเองมันเป็นเรื่องของกรรมด้วยแหละ ที่เราเคยทำมาถ้าเรา สร้างกรรมดีมันก็จะได้ดี สร้างกรรมชั่วมันก็เป็นธรรมดาคุณโยมมันก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ที่อาตมาวันนี้จะพูดเกี่ยวกับ ความที่บอกว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวอาตมามีขอยกตัวอย่างเรื่องนิทาน สมัยพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่พระเชตวันคุณโยม ครั้งนั้นนะคุณโยมมีพระภิกษุ ผู้เคร่งวัดปฏิบัติในการบิณฑบาต เช้าวันหนึ่งคุณโยม มีนายพรานคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่านายโกกะ เดินทางไปเพื่อจะเข้าป่าไปล่าสัตว์มีสุนัขล้อมรอบเลยนะคุณโยม วันนั้นเช้าวันนั้นไปเจอพระ เถระรูปเนี้ยก็นึกขึ้นในใจว่าแหมในใจนะคุณโยมแหมวันนี้เราเจอกัลกินีเข้าแล้ว แค่คิดในใจนะคุณโยมก็ได้เดินไป ผ่านไป พอเข้าป่าปุ๊บ นายพรานก็ไม่ได้ล่าสัตว์ไม่ได้จริงคุณโยมไม่ได้สักตัวเลยไม่ไม่ได้เลย กลับมายังมาเจอพระเถระอีก พระเถระพอทำภารกิจฉันแล้วเรียบร้อยก็กลับมาก็เดินก็มาเจอกันอีก ก็ได้บ่นบอกว่าพูดขึ้นมาว่า เพราะท่านนั่นแหละ พระเถระไม่รู้เรื่องนะคุณโยมเพราะท่านเนี่ยทำให้เรา ล่าสัตว์ไม่ได้ เราจะปล่อยสุนัขกัดท่าน พระเถระก็บอกว่าอย่าทำเลยก็เหมือนห้ามไว้บอกขอร้องว่าอย่าทำเลย ด้วยความโกรธคุณโยม คนพาลแหละนะไม่ยอม ปล่อยสุนัขไล่กัดพระเถระพระเถระก็ปีนขึ้นต้นไม้ปีนขึ้นต้นไม้เสร็จปุ๊บหมาก็ไล่กัดกระโดดกัดกระโดดกัด ทีนี้ทำไงคุณโยมความกลัวนะ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องต้องหนีขึ้นต้นไม้ พรานผู้เนี้ย มันความโกรธอะนะมีธนูอยู่คุณโยมก็เอาธนูดอกธนูเนี่ยไปจิ้มขาพระเถระตอนที่อยู่บนต้นไม้พอจิ้มขาซ้าย พระเถระก็สลับขาไปสลับขามาจิ้มขาซ้ายขาขวาจิ้มขาซ้ายขาขวาจิ้มอยู่ไงคุณโยมมันปวดนะมันเหมือนมันเหมือนเราโดนไฟไหม้เท้านะ เพราะความทุกข์ทรมานคุณโยมสติเหมือนจะหลุดขาดอะคุณโยม ผ้าจีวรของพระเถระเนี่ยก็หลุดมาใส่คุมนายพรานผู้นั้น ทำไงคุณโยมตอนนี้ หมาเนี่ยคุณโยมมันไม่รู้นี่ว่าใครเป็นใคร มันคิดว่า นายพรานเนี่ยเป็นพระอยู่ข้างบนก็ลุมกัดพราน กัดจนตายคุณโยมไม่เหลือเลยเลยเหลือแต่กระดูก ตอนนี้พระเถระตั้งสติได้ปุ๊บหักกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง เฟี้ยงใส่หมาหมามันก็เงยหน้าไปมองเอ้า ที่เรากัดไปนั่นไม่ใช่นี่มันเจ้านายเรานี่ตกใจนี้ก็วิ่งเข้าป่าไป พระเถระด้วยความกลัวคุณโยม ว่าตัวเองศีลจะด่างพร้อยไหม ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เขาเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าเนี่ย ทำเช่นเนี้ยแต่พรานเนี่ยตายไปข้าพเจ้าอย่างเงี้ยผิดไหมหรือว่าศีลข้าพเจ้าจะด่างพร้อยไหมพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าไม่ผิดหรอกไม่ด่างพร้อยหรอก เพราะสมัยก่อนเนี่ยพรานผู้นี้เคยทำกรรมมาก่อนแล้ว มันมีครั้งหนึ่งคุณโยม พรานผู้เนี้ยเคยเกิดเป็นหมอ เป็นหมอรักษา แต่ด้วยความว่า มันหาคนไข้ยากสมัยนั้นคุณโยม ก็เลยคิดอุบายว่าจะหาทำอย่างไรให้ได้ให้ให้ได้เงินมาเพื่อจะไว้ใช้กิน ไปเจอเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งมีอยู่ประมาณสามคนคุณโยม ก็คิดอุบายได้ว่าอ๋อรู้แล้วจะทำยังไงเพื่อให้ได้เงินมา ได้หลอกเด็กว่าเนี่ย มีต้นไม้อยู่โพรงหนึ่งบอกเด็กว่า มันมีนกสาลิกาอยู่เนี่ยพวกเจ้าไปจับนกสิ เด็กคนหนึ่งก็ด้วยความไม่รู้นะ ปีนขึ้นไปจับนกปุ๊บ ทันใดนั้นพอจับไปปุ๊บ มันรู้เนี่ยคุณโยมไม่ใช่นกมันเป็นงู พอเป็นงูเสร็จปุ๊บก็เหมือนตกใจนะสะบัดงูออกมาใส่หัวหมอ วนหัวหมอตอนนี้งูมันก็รัดคอปุ๊บกัดหัวหมอ ก็ตายไป ตาย พระเจ้าก็ตรัสในเรื่องนี้เนี่ยแหละคุณโยมก็คือการให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว กรรมเนี่ยมัน ก็คือแบบว่ายกง่ายคุณโยม เราประทุษร้ายกับผู้ที่ไม่ประทุษร้ายกับเราอย่างเช่น เหมือนเรา ไปทำร้ายผู้มีศีลอย่างเงี้ย ทำร้ายผู้มีศีลแต่เขาไม่โต้ตอบเรานะ กรรมเนี้ยมันหนักนะคุณโยมถ้าทำผู้มีศีลน่ะคือทำกับคนที่ไม่โต้ตอบอ่ะมันกรรมหนัก ก็คือฉะนั้นแล้วคุณโยม สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ย เราทำอย่างไรคือไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหมไม่ให้ตัวเองหรือคนอื่นเดือดร้อน และที่สำคัญคือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถ้าเราทำอะไรแล้วเนี่ยเราต้องมีสติระลึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยผลที่ตามมามันจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดใครขาดสติแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ระลึกถึงทำไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นกรรมถ้าเป็นกรรมดีก็เป็นกรรมดีกรรมชั่วก็กรรมชั่ว แต่ถามว่าบางคนอาจจะเคยทำมาอาตมาเคยทำทุกคนแหละ แต่สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปคุณโยมมันเป็นกรรมไปแล้วมันห้ามไม่ได้คุณโยม แต่ การที่เรามีชีวิตอยู่ก็คือการทำกรรมดีไอ้ความไอ้กรรมดีตัวนี้แหละมันจะช่วย ไปเขาเรียกอะไรนะ ทำให้สิ่งกรรมที่ไม่ดีมันเบาบางลง มันจะเบาบางลงได้แต่มันไม่ใช่ว่าหมดนะคุณโยม อย่าเป็นคนคิดว่าต้องมออะไรทำกรรมชั่วเสร็จแล้วมาทำกรรมดีกูกูหายเลยไม่ใช่นะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณโยม ก็ไม่มีอะไรมากคุณโยมขอฝากคุณโยมไว้ให้เป็นข้อคิดเรื่องของการ ก็คือไม่จองเวรก็ได้ หรือการให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว สุดท้ายนี้ อาตมาภาพของโดยบัญชาคุณโยมทั้งหลาย จงพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาได้ดวงตาเห็นธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพิติโย วิวานชันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวะวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจะวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ